เปิดสูตรต้มเลือดหมูบอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมไม่เหม็นคาวแน่นอน พร้อมแล้วก็มาเตรียมส่วนผสมกันเลย ขั้นตอนแรกลวกไส้หมู ตับหมู และเลือดหมูในน้ำเดือดให้สุกก่อน วิธีนี้จะทำให้ต้มเลือดหมูของเราไม่มีกลิ่นคาว อร่อยทานง่ายมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็มาต้มน้ำซุปกันต่อเลย ใส่ซุปก้อนและสามเกลือลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พอน้ำเริ่มเดือดให้ปั้นหมูสับเป็นก้อนๆ ใส่ลงไปต้มจนหมูสุก เสร็จแล้วก็มาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใส่ผักกาดหอมตามด้วยเครื่องต่างๆ ปริมาณเยอะน้อยตามชอบ ตักน้ำซุปร้อนๆ ใส่ถ้วย โรยกระเทียมเจียว เลือดหมูร้อนๆ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ